ไปเลยไปเลย
ผ้าด้วยโอ้โห น่ารักว่ะ
ผมแจ้งไปไลน์ไม่ขึ้นเน็ตผมไม่มี
เวลาพี่ก็ขึ้นมาได้เย็นๆแบบนี้แหละ
แจ้ง เดี๋ยว พี่นั่นจะว่าเอง
นี่อะไรว่า อย่าได้แค่
พี่พี่ผู้หญิงไหนไม่ชอบ พี่อะไรชื่อพี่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 
อย่าได้แค่เราทำหน้าที่ของเราไป ถ่ายพอแล้วล่ะ
ว่าจะไปรออาจารย์แมวพี่พวกแบตเหลือสองขีด กลัวหมดก่อน เดี๋ยวย้ายจนเขาไปกินโป่งงานแมวเพราะว่าถึงเนี่ยพี่ เขาเดินถึงเนี่ย เขาเดินถึง เดี๋ยวลงสะพานนะ ตัวใหญ่นะพี่นะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
มาทอง แต่ยังไม่เท่าพี่ด้วนใช่ไหมพี่
ยังไม่เท่า
ถ้าพี่ดูจากสายตายังใช่ไหม
ยังไม่เท่า
ถ้าเป็น โอ้โหพี่รอเลย
รถจ่าอยู่ไหน
เนี่ย หัวสะพาน
ถ่ายโดนกัน ถ่ายโดนกันเองไม่ถ่ายคนอื่นหรอก พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้พอหรือยัง
น่าจะยังนะพี่ หมดไปแล้วหมดเยอะละ เจ็ดเดินละ ถอยหลังมาหน่อยครับ ถอยหลังมาหน่อยครับ
พี่ออกขวา
สองดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีครับวัด เอ้ยสอง
สวัสดีพี่ ขอถ่ายสักนิดหนึ่งยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ่าเชิญได้ทุกคนวันนี้ทั่วทั่วถึง ได้ทุกคนทั่วถึงใครไม่ทันก็ทัน ไม่ต้องกลัว รอทุกคนรอทุกคน รอทุกคนแฟนคลับรอทุกคน ไปเลยไปเลย ซ้ายซ้ายได้ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ เนี่ย